ชุดนี้เป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นกระจกสีชาดำค่ะ กระจกชาดำถ้ามองจากภายในก็จะ แสงก็จะก็คือจะมองผ่านทะลุนะคะ แต่ถ้ามองจากข้างนอกก็จะเห็นเป็นทึบๆค่ะ ซึ่งสำหรับลูกค้าที่ชอบ ก็เลือกสเปคแบบนี้ได้นะคะ อันนี้จะเป็นสเปคที่มือจับแบบนี้ก็คือจะจะไม่ได้เผื่อติดตั้งมุ้งภายในนะคะ เพราะว่าถ้าเราติดตั้งมุ้งมันจะชนชนก้านตัวนี้ค่ะ คือลูกค้าระบุมาเลยว่าไม่เอามุ้งแน่นอน ก็เลยติดตั้งมือจับแบบนี้ได้ แต่ถ้าจะเผื่อติดตั้งมุ้งก็เราก็จะมีมือจับอีกแบบหนึ่งที่เล็กกว่านี้ ให้เลือก นี่นะคะ ถ้าเปิดรับแสงก็จะเป็นประมาณนี้ ไซส์นี้จะเป็นไซส์เหมือนประมาณมาตรฐานนะคะ ที่ส่วนมากก็ จะเลือกก็คือไซส์ขนาด กลางถึงเล็ก งานติดตั้งชุดชุดของเราก็มาตรฐานเท่ากันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่ ชุดที่ไซส์ขนาดนี้ก็จะมีจุดล็อกหนึ่งจุด สองจุด อ่า ตัวการเก็บงานก็เรียบร้อยเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมีฝาปิดรูสกรู ฝาปิดรูสกรูให้ แล้วก็มีกันชนตัวนี้ค่ะ กันชน งานก็เหมือนเดิมค่ะ วัสดุ ยู พี วี ซี แล้วก็ สีขาวสิบปีค่ะ ไม่แตกเหลือง แล้วก็งานเชื่อมต่างก็ รับประกันน้ำไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานยังอยู่ในขั้นตอนการติดตั้งอยู่นะคะ ก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้าง อ่า ตัวนี้นะคะ จะเป็นจุดระบายน้ำนะคะ ถ้ามีฝน หรือ น้ำสาดเข้านะคะ เวลาที่ ฝนมานะคะ คือสาดเข้าตรงนี้นะคะ น้ำก็จะไหลออกตรงนี้เลย น้ำจะไม่เข้าบ้านนะคะ ตรงนี้ถ่ายข้างนอกค่อนข้างจะยากค่ะ เพราะพื้นที่ข้างนอกแคบ ภายนอกนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้า น้ำสาดเข้าตรงนี้นะคะ ก็จะไหลออกตรงนี้เลยที่เป็นฝาปิดรูติดตั้ง อันนี้งานยังเก็บงานอยู่นะคะ อันนี้กระจกสีชาดำค่ะ ติดตั้งบน ห้องที่เป็นผนังไอโซวอลนะคะ